ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับ iSEEN Channel เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมเราก็อยู่กับ Plastic Model Kit นะครับผมนี่ Figure-Rise Standard Amplified นะครับในเวอร์ชั่นของอ่า Digimon นะครับผม X Evolution เจ้า ALPHAMON นั่นเองนะครับ โดยเจ้า ALPHAMON ตัวนี้ครับผมก็จะเป็น Digimon นะครับผมร่างสุดยอดนะครับผมหนึ่งใน Royal Knight นะครับผมจากภาคของอ่า X Evolution นั่นเองนะครับนี่ ซึ่งการโจมตีเขาผมก็ส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของตัวการใช้เวทมนต์นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวดาบแสงของเขานั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวกล่องนะครับผมก็จะใหญ่นิดนึงนะครับผมประมาณกันพาไซส์ Master Grade นั่นเองนะครับ นี่ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมในการประกอบเสร็จแล้วนะฮะ ก็จะมีประวัติคร่าวๆนะครับผมของเจ้าอ่า ALPHAMON ตัวนี้มาให้เล่นกันนะครับผม นี่นะครับเป็นล็อตของดีมทอยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูชิ้นส่วนข้างในกันดีกว่าครับผม นี่นะครับผมก็สำหรับอ่าในส่วนตัว part สีทองนะผมสำหรับอ่า Figure-Rise Standard นะผมก็ไม่ได้คาดหวังมากนะครับผมนี่ สีทองแบบเดิมนะฮะ อาจจะมีรอยฉีกของพลาสติกอยู่บ้างนะครับผม นี่นะฮะ part สีทองนะครับ อ๋อแต่ในส่วนตัว part สีดำนะครับผมนี่ก็เป็นสีดำสนิทนะครับผมแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม อ๋ออันนี้จะมีสติ๊กเกอร์นะครับผมแบบสามมิตินะครับผมเป็นแบบ Jewel มาให้ด้วยนะครับนี่ และนี่นะครับผมก็จะมีในส่วนตัวสติ๊กเกอร์นะครับผมมาให้พอประมาณนะครับ นี่ฮะสีทองนะครับผมถ้าไปชี้ใหญ่ก็จะเห็นริ้วรอยอย่างชัดเจนนะครับ นี่นะฮะ โอเคนี่จะมีในส่วนตัวผ้าใส่นะครับผมเป็นตัวดาบแสงของเขานั่นเองนะครับ นี่ฮะจะมีส่วนตัว part ชิ้นส่วนบางชิ้นที่เป็นสีขาวนะครับผม นี่นะฮะ น่าจะเป็นในส่วนของตัวผ้าคลุมด้านหลังนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว part joint ต่างๆนะครับผม นี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนตัว part นะครับผมตรงปีกช่วงผ้าคลุมเขานะฮะ อันนี้จะคือจะให้มาเป็นสองสีนะครับผม นี่นะฮะ เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ กับในส่วนตัวสีขาวนั่นเองนะครับ นี่ และนี่ก็จะเป็นในส่วนตัว part ที่ส่วนที่เป็นผ้าคลุมนะครับ ก็จะมีในส่วนตัว part ที่เป็นฝั่งสีน้ำเงินและอ่านี้ฝั่งสีขาวนะครับ นี่ก็จะมีในส่วนตัวเอฟเฟกต์การใช้เวทมนต์มาให้ด้วยเช่นกันนะครับผม นี่นะฮะ โอเค ต่อไปดูส่วนตัวคู่มือการประกอบกันดีกว่านะครับ ในส่วนของตัวเจ้าคู่มือการประกอบของเจ้า ALPHAMON นะครับผม นี่ก็จะมีอธิบายนะครับ ในส่วนตัวประวัติคร่าวๆนะครับ นี่นะครับผม ตัว artwork ของคู่มือก็สวยงามดีนะครับ นี่ ก็จะมีส่วนตัวการอธิบายการประกอบนะครับผม ข้อควรระวังต่างๆนะฮะ นี่นะครับผม ก็ในส่วนตัว pattern การประกอบก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม ในส่วนตัวอ่า Figure-Rise Standard Amplify นะครับ ก็จะเน้นในส่วนตัวรายละเอียดซะมากกว่านะครับผม ในส่วนตัวอ่าการประกอบเนี่ยก็คือจะมาไม่ยากนะครับผมประมาณ High Grade นะครับ นี่นะ แล้วก็จะมีในส่วนตัวการอธิบายการเปลี่ยน part ต่างๆมาให้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่ ก็จะเป็นส่วนตัวไกด์ทำสีมาให้ด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับตัวอย่างนะฮะ นี่นะครับ นี่ไกด์ทำสีข้างล่างก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปมาดูส่วนตัวแผงชิ้นส่วนกันดีกว่านะครับผม เดี๋ยวขอเก็บในส่วนตัวเจ้าอาสติกเกอร์เข้าไปก่อนนะครับผม นี่นะฮะสติกเกอร์เป็นแบบฟอยล์นะครับผมอันนี้ ก็จะอ่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวสติกเกอร์นะครับผม โอเค ต่อไปผมมาเริ่มในส่วนของตัวแผงชิ้นส่วนกันดีกว่านะครับ เริ่มจากในส่วนของตัวแผงแรกครับผมก็จะคือจะเป็นในส่วนของตัวเจ้าอ่าแผง A อันนี้นะครับผมนี่ ก็มีส่วนตัว part นะครับฉีดสีต่างๆมากันมาให้นะครับ นี่นะฮะ สีทองอันนี้เดี๋ยวคาดว่าคงต้องไปพ่นเพิ่มนะครับผมริ้วรอยค่อนข้างเยอะนะฮะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัว R แผง part B นะครับผมนี่ ในส่วนตัวขาของเจ้า ALPHAMON นี้จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับผมตัว part จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับตามนี้นะฮะ ก็ใช้มาเป็นแผงเบิ้ลนะครับผมนี่ ในเป็นสมมาตรนะครับผมประกอบสองด้านน่าจะเหมือนกัน ต่อไปนะผมจะเป็นในส่วนของตัว R แผง C นะครับผมนี่ ก็จะเป็นแผงของ R เจ้า ALPHAMON อยู่นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของตัว R แผง ซี สอง นะครับผมนี่ ต่อไปผมจะเป็นในส่วนของตัว R แผง D นะครับนี่อันนี้จะเป็นแผงย้อมนะครับผมมาจากอ่าเจ้าโอเมกามอน X นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ จะเป็นในส่วนของตัวอ่าจอยข้อต่อซะมากกว่านะครับผมเพราะว่าเขาทำมาค่อนข้างแข็งแรงดีนะฮะจอยของเจ้าโอเมกามอน X นะครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัว R แผง E นะครับผมนี่ อันนี้เป็นในส่วนตัวแผง อี หนึ่ง นะครับผมมาจากแผงของเจ้า R ดุกมอนนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมเริ่มเกิดมามหกรรมการยำแผงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวแผง อี สอง นะครับผมมาจากเจ้าดุกมอนเช่นกันนะครับ นี่นะฮะแผงชิ้นส่วนจะค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งนะครับผม ต่อไปจะเป็นในส่วนตัวแผง F นะครับผมนี่ ก็จะเป็นในส่วนตัวแผงผ้าคลุมนะครับผมจะมีสีต่างกันนะฮะอันนี้เป็นแผง เอฟ หนึ่ง นะครับ และ เอฟ สอง นั่นเองนะครับผมมาคู่กันนะครับ ต่อไปผมนี้เป็นแผง R เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง เหมือนกันนะผมแต่เปลี่ยนเป็นแค่สีขาวนะครับผมนี่นะฮะ โอเคเพราะว่าคลุมจะมีสองด้านนะผมอาจจะต้องใช้ part สีคู่ในการประกบนะครับผม และนี่ผมจะเป็นในส่วนของตัว R แผง G นะครับผมนี่เป็น จี หนึ่ง นะครับก็จะเป็นสีทองล้วนเลยนะครับผมตามนี้นะครับ ต่อไปที่เป็นส่วนตัวแผง จี สอง นั่นเองนะครับผมนี่ สีทองล้วนเช่นกันนะครับผม ต่อไปผมจะเป็นส่วนตัวแผง H นะครับผมนี่จะเป็นแผง เอช หนึ่ง นะครับนี่ฮะ ก็จะมีในส่วนตัว part นะครับผมนี่ Effect Part นะครับผมที่เป็นดาบนะฮะ ดาบแสงนะผมเป็นพลาสติกใสสีเหลืองแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นแผง เอช สอง นั่นเองนะครับผมนี่ โอเค ที่ส่วนก็เหมือนจะตัดในส่วนตัวดาบออกไปแค่นั้นนะครับผม อันนี้เป็นในส่วนตัวแผง พี ซี นะครับผมนี่จะเป็นจอยมาให้นะฮะ โอเค อันนี้เป็นส่วนตัวแผง part ที่เป็นผ้าคลุมนะครับผมนี่ก็เป็นสติ๊กเกอร์แบบลอกออกมาได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ effect part โดยส่วนตัวเจ้าแผงอาเวทมนต์นะครับผม นี่นะฮะ ผ้าคลุมสำหรับเจ้า ALPHAMON ตัวนี้นะครับ โอเค ชิ้นส่วนทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับผม ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปประกอบก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับผม โอเคครับผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วผมสำหรับเจ้า Figure-Rise Standard Amplify ALPHAMON นั่นเองนะครับ นี่ ประกอบเสร็จแล้วผมก็ตัวจะค่อนข้างอ่าสูงนิดนึงนะครับผมสำหรับเจ้า ALPHAMON ตัวนี้นะฮะ แต่ส่วนตัวผ้าคลุมนะผมนี่ก็จะอ่าล้นออกมานิดนึงนะครับผมเพราะว่าในส่วนตัวส่วนสูงเนี่ยมันไม่ได้กับตัวผ้าคลุมที่อ่าข้างหลังนะครับผม นี่นะฮะ แต่ส่วนตัว part ผ้าคลุมด้านหลังผมก็อาจจะทำให้ยืนลำบากนิดนึงนะครับ โดยส่วนสูงของเจ้าอ่า ALPHAMON ตัวนี้นะครับผมจะอยู่ที่อ่าประมาณ สิบเก้าเซนติเมตรนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอ่าพลาสติก model kit ที่ผมที่ขนาดก็อ่ากำลังมอมพอดีนะครับผมนี่ อันนี้เป็นส่วนตัว part อาวุธที่แถมมานะครับผมก็คือ Blade of the Dragon King นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ เป็นดาบแสงนะครับผมที่สร้างจากเวทมนต์นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นในส่วนตัว part มือที่ให้เปลี่ยนนะครับผมนี่ อันนี้ก็มีทำสีทองกับในส่วนตัวแปะสติกเกอร์ลงไปนะครับผมจะประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัว part มือผมที่ไว้ใส่กับนี่เจ้า effect part นะครับผมเจ้า Digitalization ตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ จะเป็นคล้ายๆอักขระเวทมนต์นะครับผมนี่ โอเคต่อไปไปดูในส่วนของตัวอ่าจุดขยับกันบ้างดีกว่านะครับผมเริ่มจากในส่วนของตัว part ที่เป็นอ่าหัวนะครับผมทีนี้ก็คือจะขยับหมุนซ้ายหมุนขวาก้มลงได้เล็กน้อยนั่นเองนะครับ อาจติดในส่วนของตัวดีไซน์นะครับผมตรงเกราะตรงหัวไปบ้างนะครับผม ต่อไปนะครับผมในส่วนของตัว part ตรงช่วงแขนนะครับผมนี่ ตรงแขนนะครับผมตรงนี้ก็คือหมุนได้โดยรอบนะครับผมแต่ในส่วนของตัวอ่าด้านหลังอาจจะติดในส่วนตัวผ้าคลุมเล็กน้อยนั่นเองนะครับนี่ ตรงหัวไหล่นะผมก็สามารถบิดได้นะครับผมที่อยู่ติดกับลำตัวนะฮะ แล้วก็นี่ครับผมก็เปิดออกมาครับผมเพื่อองศาในการจัดท่าได้นะครับนี่ ตรงช่วงแขนนะครับผมนี่ต้นแขนก็คือสามารถหมุนได้โดยรอบนะครับผมจอยตัวนี้ทำมาค่อนข้างแข็งแรงดีนะครับนี่ ในส่วนตัว part ตรงช่วงศอกนะครับผมนี่ก็สามารถอ่าพับได้ประมาณนี้เลยนะครับผมค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับนี่นะฮะ โอเคต่อไปผมในส่วนของตัว part มือนะครับผมนี่ จอยตัวนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับผมก็ถือว่าเป็นดีไซน์ของอ่าเจ้า ALPHAMON ตัวนี้นะครับผม จอยตรงมือก็จะยาวนิดนึงเผื่อโผล่ออกมานะครับ ซึ่ง part มือแบบมาตรฐานที่เขาให้มานะผมก็จะมือแบบกำแบบนี้นะครับผม ซึ่งก็สามารถนำส่วนตัว part อาดาบนะครับผมตัวนี้มาเสียบได้เช่นกันนะครับนี่ นี่นะครับผม รายละเอียดแล้วผมก็ถือว่าทำอะไรค่อนข้างดีนะผมส่วนจนจุดขยับช่วงบนนะครับ นี่นะฮะ ต่อไปผมในส่วนของตัวช่วงอ่า part ตรงช่วงอกและเอวนะครับผมนี่ จุดขยับนะครับผมก็คือสามารถหมุนบิดซ้ายบิดขวาได้ประมาณนี้นะครับผมและก้มเงยได้เล็กน้อยนะครับตัวนี้จะเป็นจอยนะครับผม โอเค ต่อไปผมในส่วนตัวช่วงต้นขานะครับผมนี่ก็คือสามารถพับขาหมุนขาได้นะครับผม นี่นะฮะตัวนี้จะเป็นจอยนะครับผม นี่นะฮะ ตรงเข่านะครับผมนี่งอได้ประมาณนี้เลยนะครับผม แต่แต่ตัวช่วงอ่าปลายเท้านะครับผมตรงช่วงเท้าเนี่ยคืออาจจะขยับได้ค่อนข้างเล็กน้อยไปหน่อยนะครับผมเพราะติด ในส่วนของอ่าดีไซน์เกราะนะครับผมตรงช่วงขานะฮะ นี่ตรงเล็บตรงนี้ขยับได้อยู่นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ตรงช่วงอ่าเท้านะผมนี่หมุนทางซ้ายหันขวาได้เล็กน้อยนะฮะแต่ก้มเงยนี้แทบจะไม่ได้เลยนะครับผม นี่นะฮะจอยตัวนี้จะค่อนข้างยาวนิดนึงนะผมเวลาเสียบเข้าไปนะครับผม นี่นะฮะและสำคัญค่อนข้างแข็งมากด้วยนะครับตรงนี้ จริงๆในส่วนของตัวเจ้า ALPHAMON ตัวนี้ผมตรงช่วงเท้าเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรนะครับผมแต่น้ำหนักเนี่ยก็คืออ่าอาจจะไม่ได้ช่วยถ่วงในส่วนตัวการยืนสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะตัวนี้คือจะเป็นพลาสติกอ่าแบบอ่าค่อนข้างกับกลวงๆนิดนึงนะครับผม นี่นะฮะ มาเจอน้ำหนักในส่วนของตัวอ่าช่วง part ตรงอ่าผ้าคลุมเข้าไปเนี่ยก็ถืออ่าหงายหลังได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะ อาจจะท่ายืนยากนิดนึงผมสำหรับเจ้า ALPHAMON ตัวนี้นะครับผม นี่นะฮะ ผ้าคลุมค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับนี่ โอเคต่อไปไปดูส่วนตัว part ตรงช่วงหลังกันดีกว่านะครับผมนี่ในส่วนตัวด้านหลังก็คือจะมีตัว booster นะผมอยู่สองอันแบบนี้นะครับผม ก็จะสามารถขยับปรับได้นะครับผมตรงช่วง arm support ตรงนี้นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัวลูกเล่นนะครับผมในส่วนของตัว part ตรงช่วง booster นะฮะ นี่นะครับผม โอเคในส่วนตัวผ้าคลุมนะผมก็สามารถปรับขยับได้นะครับผมถ้าใครไม่พอใจแบบแคบนะฮะ ก็ขยับเลื่อนรูในการเสียบนะครับผมมาเป็นรูด้านอ่าด้านนอกแบบนี้ได้นะครับผม นี่จะทำให้ช่วงอ่าผ้าคลุมตรงปีกด้านหลังเนี่ยจะค่อนข้างกว้างขึ้นนะครับผม จุดขยับก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับผม จริงๆในส่วนของตัวเจ้า booster ด้านหลังตัวนี้ผมก็อาจจะอ่าค่อนข้างอ่าเกะกะนิดนึงนะครับผมเวลาจะขยับผ้าคลุมนะครับผม นี่นะฮะ นี่ครับผมลองจัดพยายามทำให้มันยืนได้ด้วยตัวเองนะครับผมแต่คือต้องเอาในส่วนของตัว part ตัวช่วยผ้าคลุมนะครับผมตรงด้านล่างเนี่ยช่วยดันอยู่ดีนะครับผม โอเคอันนี้การถอดมือนะฮะ ซึ่งเราจะใส่ในส่วนตัว part อ่าที่เป็นตัวเอฟเฟกต์นะครับผม Digitalization เนี่ยก็คือนี่จะมี part สีเหลืองตรงนี้นะครับผมเสียบเข้ากับตัวอ่าแผ่นพลาสติกตรงนี้นะครับผมนี่ โอเค ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เสียบเข้ากับตรงรูผมตรงช่วงอ่าแขนได้เลยนะครับผมนี่ แล้วก็ใส่ในตัวตัว part มือด้านนี้ไปนะครับนี่แค่นี้ก็เรียบร้อยนะฮะ เอฟเฟกต์การใช้เวทมนต์นะผมของเจ้า ALPHAMON ตัวนี้นะครับนี่ ก็ถือว่าทางบันไดแล้วผมทำรายละเอียดของเจ้าอ่า ALPHAMON ตัวนี้มาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับนี่ เก็บกิมมิคในการใช้เวทมนต์แบบนี้ได้นะครับ นี่นะครับผมก็ลองเทียบกับเจ้าโอเมกามอน X นะครับผมนี่จะเห็นว่าโอเมกามอน X จะสูงกว่านิดนึงนะครับผมนี่ และผ้าคลุมเขาก็จะอ่าไม่ติดพื้นเหมือนเจ้า ALPHAMON ตัวนี้นะครับผม นี่ลายผ้าคลุมก็ต่างกันเล็กน้อยนะครับผม นี่ฮะวางคู่กันสวยทั้งคู่นะครับผมนี่ ก็สำหรับเจ้า Figure-Rise Standard Amplify เจ้า ALPHAMON ตัวนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นพลาสติก model kit นะครับผมในซีรีส์ของ Digimon นะครับผม Amplify นะฮะ ทำรายละเอียดมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมและในส่วนของตัวจุดขยับเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างใช้ได้พอสมควรเลยนะครับการจัดท่าทางเนี่ยทำได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับอยู่นะครับผม แต่ก็ติดในส่วนของตัวการยืนนะครับผมที่อาจจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับผม ก็สำหรับเจ้า ALPHAMON ตัวนี้นะครับผมผมขอให้คะแนนอยู่ที่ แปดเต็มสิบนั่นเองนะครับผมนี่ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมในซีรีส์ของ Figure-Rise Standard Amplify ในซีรีส์ของ Digimon นะครับผมที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะ แต่ติดในส่วนของตัวอาวุธครับผมอาจจะมีค่อนข้างน้อยไปนิดนึงนะครับผมไม่เหมือนกับในอนิเมะนะครับ รวมถึงในส่วนตัวการยืนเนี่ยก็คือค่อนข้างซีเรียสเลยทีเดียวนะผมไม่สามารถยืนได้แบบเท่ๆด้วยตัวเองนะครับผมผ้าคลุมจะอ่าค่อนข้างลากพื้นไปนิดนึงนะครับผม อ๋อแล้วถ้าเกิดเป็นไม่ได้นะผมในส่วนของตัวสีทองของเจ้าซีรีส์ของ Digimon เนี่ยผมถ้าเป็นไม่ได้ก็อ่าทำสีเพิ่มได้นะครับผมเพราะสีทองเขาให้มาเนี่ยจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผมทีนี้ขอจบคลิปการ unbox การ build และการรีวิว Figure-Rise Standard Amplify ALPHAMON ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าโปรเจกต์หน้ากับ iSEEN Channel สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ